ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gina Cat นะคะมาดูมินนี่นะคะ วันนี้มินนี่คลอดลูกนะคะ ทุกคน นี่ได้ตัวดำ3ตัวเลยนะเนี่ย นี่คนสวยนะแม่อ้วนทำคลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดสายสะดือเรียบร้อยแล้ว ช่วยทำคลอด อุ้ยอุ้ยนอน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  นอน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 เดี๋ยวค่อยกินข้าวนะลูกนะโอ้โหรักกันค่ะ รัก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 ค่ะโอ้รักค่ะ รักชุดๆเลยค่ะ ไม่รู้จะคลอดอีกหรือเปล่านะคะ กำลังทำความสะอาดตัวเองนะคะ สามใบเถานะคะ ชื่ออะไรดีนะทุกคน ช่วยตั้งชื่อด้วยนะทุกคน วันนี้แม่อ้วนได้หลานอีก3ตัวแล้ว หาเต้าเจอไหมล่ะลูก อัปเดตชีวิตแม่มินนี่นะคะ กำลังทำความสะอาดตัวเองเนาะ ลิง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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จะมีตัวอื่นออกมาอีกไหมนะทุกคน แข็งแรงทุกตัวใช่ไหมคะ <laughs> งายทองทวงปังหนังเลยนะลูก โอ้โหรักรักรักกอดไว้กอดไว้ กอดไว้กอดไว้ หาเต้าเจอไหมไม่เจอเต้า เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ